สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random อีกเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขารักคุณไหม เขารักคุณไหม คุณรักเขาแล้วเขารักคุณไหม เขารู้ไหมว่าคุณรักเขา คุณทั้งคู่รักกัน เขารู้ไหม <laughs> คุณทั้งคู่รักกันเนี่ย เขารู้ไหมจ๊ะเขารู้ไหมจ๊ะ ก็จะมี5ดาบนะคะ The Fool 8เหรียญ 6เหรียญ แม่หมอมองว่า เขาเองก็รู้อยู่แก่ใจนะคะ เขาเองก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ เขาก็ไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกหรือไม่สามารถที่จะ action ในเชิงที่แบบว่า เข้าหาหรือจีบคุณตรงๆ หรือบอกคุณตรงๆ แต่ถามว่าเขารู้ไหม เขารู้ไหมว่าคุณรักเขา และเขาเนี่ยรักคุณเขารู้ตัวไหม <laughs> เขารู้ตัวไหมนะเขารู้ตัวไหมจ๊ะพ่อหนุ่มแม่สาวคนสวยนะ คนหล่อคนสวยเนี่ยของคุณเนี่ยเขารู้นะ เขารู้ค่ะ เขารู้ว่าทั้งคู่รักกัน คุณก็รักเขา เขารู้ดี และเขาก็รักคุณ แต่ปัญหาไม่อะไร <laughs> ปัญหามีเยอะอย่าง คุณนะในบางรายนะในบางราย คุณอาจจะดีลกันในเรื่องของการงาน ธุระปะปัง ผลประโยชน์หรืออะไรต่างๆ คุณมีข้อจำกัดในการแสดงออก แต่เวลาที่ดีลกันเนี่ยความรู้สึกของคุณกับเขาเนี่ยแบบตรงกันมาก เป็นพลังงานแห่งความรักความรู้สึกเกี่ยวกับความรัก รู้ค่ะไหนดูมีอะไรอีกที่จะอธิบายในความรักของคุณนะคะ มีอะไรจะอธิบายเกี่ยวกับความรักของคุณอีกไหมนะ อีก5ใบนะจ๊ะ7เหรียญ Judgment 10ดาบ The Empress แล้วก็ The Hangman เป็นพลังงานแห่งความทุกข์โศก เศร้าโศก เสียอกเสียใจนะ ที่เขารักคุณ เขารักคุณมากเลยนะ รักคุณมากกระซิบกระซิบ <laughs> กระซิบกระซิบ เขารักคุณมากกว่าที่คุณรู้ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกคุณนะเขารักคุณมากแต่เขาไม่ได้บอกคุณ เพราะว่าก็มี อะไรที่หลาย ๆ อย่างอะนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ แต่เขารักคุณมาก คุณคือคนที่เขารักมาก ๆ คุณคือคนที่เป็นตัวแม่ตัวมัมเป็นคนในใจของเขา เป็นที่หนึ่งในใจของเขาเลิศเลอ perfect สำหรับเขามาก ๆ และเขาก็รู้สึกเจ็บปวดทรมาน เครียด อยากจะเดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้นะ แต่แม่หมอมองว่าตอนนี้นะคะ เขาไม่ได้มีคิดที่จะถอยหลังนะ เขาคิดที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นะ แต่ว่าต้องดูก่อนว่า เอ๊ะ ถ้าเดินหน้าความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย มันจะมีอุปสรรคมีปัญหามากไหมนะคะ เขาก็จะคิดอยู่ว่าเขาจะ <coughs> เดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณอย่างไร แต่ภายใต้ในความที่รักกัน นะเขาคิดอยู่ คุณนั่งอยู่เฉยๆเลย คุณรออยู่ สวยๆหล่อๆเลยค่ะ คุณไม่ต้อง action อะไรค่ะ ตอนนี้นะเขากำลังหาทางที่จะเข้าหาคุณ แบบแยบยลที่สุดโดยการที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา คุณและเขามี กันและกันอยู่ในชีวิต ภายใต้ความรักนั่นที่รู้กันสองคน แต่ไม่สามารถเปิดเผยหรือให้ความชัดเจนได้ นั่นเอง แต่ให้คุณรู้เลย เลยนะ <laughs> ให้คุณรู้เลยนะคะว่า คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจเขาจริง ๆ ค่ะ นะ ก็จบไปนะคะใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แม่หมอขอขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมอนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ อะไรอะ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ บ๊ายบายค่ะ